อย่าลงน้ำลูกอย่าลงน้ำ ฮะอ่า อะไรเห็นยังเฮียมาอยู่พี่แล้วนะ ฮะ โอ้ยมาอยู่พี่แล้วนะมันก็คือแต่แท้ ไว้มันนักเลี้ยงหยังก็เลี้ยงมันสบายเลยนี่ เห็นเฒ่าแก่เลี้ยงอยู่นี่โอ้ยมันคักแต่เฮายัง มักแต่บรรยากาศแบบนี้นี่ ฮ่าฮ่า อืม เดี๋ยวจักมือกันเดี๋ยววางๆเวียกกันสิไปอยู่ กันเจือนเขาเจ้าแล้วจากเมื่อ เออ ฮะ อะไร เอ้านี่บ่อน ของการบ้านนั่นเด้ บ่ของการสิเด้ กำลังงามพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องบดสุขุสุขคน พบกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะ ตอนนี้เรา กำลัง ย้ายมา จอบเบิ่งนาอีกช่วงตัวนี้พี่น้องเนาะ เป็นนาแคมบ้าน นาแคมบ้านนาทาง เกิดว่านาดอดนาเฮือพี่น้อง เขาก็กำลังงาม ใส่ขี้แกบหลายปานนี้ยังสิบ่งามอยู่บ่เนาะ งามก็ว่าซั่น เบิ่งเด้อเมื่อกี้เด้อเบิ่งน้องลงน้ำเลิกเด้อ มาพี่มาพี่ กูเร่งจะลงน้ำเด้อเร่งเด้อ <laughs> กูขึ้นพิษแล้วเอาบักแฮมมานำนี่ แนมน้องเด้อโมตะขีดเด้อ อย่ามันลงเลิกค่ะ <laughs> มีน้องสระพร้อมเลยพี่น้อง เฮ้ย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 ลงน้ำเด้อ เออมันเลิกไงอย่าลงอย่าพากันลง แฮมมึงจะลงน้ำเด้อลูกเด้อ เห็นป่ะ ดินจะดินจะเทิงนี่ดินจะเทิงพี่ นับขึ้นมา
เด้ มึงอยากกินแค่ได้นี่นะ
อย่าอย่าจะเล่นบ่มีเครื่องนุ่งจังหน่อย ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว no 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 ขึ้นมา ปุ๊บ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  ไปไป พาน้องขึ้นมาขีด ไปไป ไป ขึ้นมา ขึ้นมาเด้อพาน้องขึ้นมาเด้อพอสิไปดำนาเด้อ เห็นบ่
พ่อ พ่อ เจ้าความเหลือของน้ำ มีลมตัด
ลายหญ้าเนี่ยเนาะ มันก็มี แนมมันเด้อขีดเด้อ แนมมันลงน้ำลงมาเลิกตีมันขึ้นรถ มึงอย่าไปปะมันได้
บักเฮ็ด เฮ็ด มึงบ่เบิ่งน้องเด้อเอาขึ้นมาแม่นางว่าขยันกูไปตีหัวมึงคนเดียวนี่
เออมึงบ่ถูกแซ่บก็แถวแถวมันถูกภาพลงมาตะ
ฮะ ครับ
แล้วหนึ่งแล่นมาลงโกงลุง
ลูกในใจ
เก้ลงมาถูกจ้อท้องเถื่อสามเถื่อ
ในใจ
ถ้าแรกเฮือนถ้าแรกมันขับลงมาหาพ่อบ่รู้ว่าปากเขา โอ้มาหาพ่อแน่ ถูกพ่อแน่อยู่
<laughs> ปลาเข่านี่นี่ฮะ
เออ เหยียบเอานะมันปะมาหันเข้ามาให้เจ้าผูก มาเอาเครื่องให้งัวแน่ ก็บอกเอาให้กิน ป้านั่นว่าขายงัวขายขายหัวลาโหลน
<laughs>
แวววังเวง
เบิ่งมา
ก็นั่งเบิ่งงัวอยู่
เพลงหวานกังวานหวาม
ก็บอกเอาให้กิน
ทุกเขตคามผู้คนหายหม่นหมอง เสียงสืบศาสตร์สารศิลป์
ตอนนี้คุ้มราคางัวให้ติ
พินลำพอง
อืม
สุขครอบครองหทัยเปี่ยม
ไอ้ชื่อโทรศัพท์
งามเยี่ยงยน คือลายพินรินพริ้วนามนิ้วเพชร ทองใสเด็ด
อ่าใช่อยู่เฮือนกับมันกระเบียนหันเบียนนี่
ลายประดับ ทับถนน ทุกเส้นสายสายหวานวิมานบน
เป็นคนขี้ข้าน ข้าวแห้งแห้งบ่ได้ ว่าหยวกเราไปนี่ แม่มันเว่าไม่จะให้
แต่พอพักให้มาไปบอก
จับนุ่มเลยสิ ก็พอดำอยู่เด้ เนาะ
หืม
ว่าดำนุ่มๆมันสิมันก็พอดำอยู่
อืม
มันมาชี้จนว่า
ดำในที่แกบแห้งหักห่อนลง ห่อนก็บ่ลงปัดเอาเอาตู้มไว้สติ
ฮะ อะไรก็
ดำในที่แกบฮะ
ว่าเบื้องนี้มันเปื่อยเลยปะพวก ดำม้วน
มันยังเปื่อย
ดำในหน้านี่ตกบ่ตก ลงจากลูก
โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ขึ้นพักเที่ยงพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ด สิบสองโมงพี่น้องเนาะขึ้นพักเที่ยงกินข้าวเช้าไม่แห้งแล้วแมลงเขาจังสืบต่อพี่น้องคือสิสำเร็จออกจากหัวใจนี่น้องจนหมดโอ้สะออนผักบงเนาะบงกับผักอันนี้งามมาเลยผักบงกับผักบัวลพาวะฮะที่จัก <laughs> กับมะฮุงเด้เนาะนี่จะเป็นกิจการของพ่อเฒ่าโคกสีพี่น้องคกสีคกสีไปทางใดเด้อเด้สมเล็กสมเล็กเด็กแดงจนหมดบ่เหลือความดีให้ไว้